ประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงร่วมพิธีปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลครั้งที่ 66 ณ เกาะไมเนา นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆ อาทิ ปราสาทเมียร์สบรูก อารามและปราสาทซาเล็ม พิพิธภัณฑ์แหล่งที่อยู่อาศัยในทะเลสาบ หมู่บ้านอุนเทอร์อูดิงเงน ทะเลสาบโบเดนเซ ศาลาว่าการเมืองเอาก์สบูร์ก และพิพิธภัณฑ์สิ่งทอและอุตสาหกรรม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 970 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 เวลา 1:05 น.หรือคืนวันพุธที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 925 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 6:05 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2559